นั่งลง โอ้ยมันกระดกซ้ำนี่แหละปุ๋ยบ่ได้ใส่จักเม็ด
นาก้า ปักปืนนาก้า
น้อย พรวนดินก็บ่ได้พรวนปุ๋ยก็บ่ได้ใส่จักเม็ดบักถั่วดินน่ะ กราบสบายดีเด้อพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสาวจิวมื้อนี้เด้อมาค่ะมาพี่จะไปน้ำพอได้พอไปกลกถั่วดิน มาปิดบางถั่วดินพี่น้องจิวบ่ได้ลงเพราะว่าค่าน้องไทก้ามีแต่พอใหม่ลงไปก้นแล้วก็เอาขึ้นมาปิดอยู่เทิง อยู่ในคันนาอันนี้นะฮอลแลนด์พันธุ์ฮอลแลนด์ มาเด้อมาเด้อหลายอย่าไปเด้อ มาไว้มาปิดถั่วดินเร็วๆปิดถั่วดินซะแม่ไว้ น้องวันใหม่ไปโรงเรียนน้องอนาเบียอยู่น้ำเถาควร มาเด้อมาเด้อ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียหญ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยมีแต่ปลูกปลาถิ่มไว้ มาเด้อมาเด้อ พันธุ์ฮอลแลนด์ตัวนี้บ่เป็นพันธุ์ใหญ่ ตัวดินน้อย น่ะดกอยู่ได้ทุกคน มันก็มีหมากอยู่ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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 น้องไทก้า ว่าค่าลูกนั่นพี่น้อง สจิวก็เลยบอยลงไปก้นมีแต่พรใหม่ลงไปก้นแล้วก็เอาขึ้นมาให้สจิวปิดอยู่เทิง อยู่ในคันนาตัวนี้บริเวณอยู่ในไห่ปลูกในคันนา ปั๊บปั๊บปั๊บ เปลี่ยนดินกินมัน น่ะดกอยู่ได้ ฮะ เออ
อ้าวพูดทำไม
มันกระดกสำนีและตุกของในบริษัทวิสังเห็นน่ะ
ธรรมชาติ
เอาปลูกป้าไว้เห็นน่ะ ยามแล้งก็ทราบว่าซ้ำนี่แหละยามฝนปกติยามฝนมันบ่ได้มีในเนาะ
โอ้ยกระดกซ้ำนี่แล้ว อ่ะ
ทุบหน่อไม้
ให้ไปลกมาให้
พ่อคุณลกมาให้ปิด
โอ้ยแย่ง
เบิ่งถาแน่ยะเบิ่งถาแน่ยันเป็ดมาแหบกิน
แย่งยังเลย
แม่บอกทั่วนะตุ๊ก
เออเออ
<laughs> บ่ได้สิบ่อยากมันบ่ได้ปิดเจ้าว่ามันสิแก่ มันเอาเลือกกเดียวแล้วก็มันเหลืออะไรกกไทย
มันนี่บ่เอาเด็กๆบ่
เอื้อยมันเลิกโรงเรียนเราก็ไปได้นี่
ไปเอาบ่
ไปเอาเราก็ไปอันขายหมากถั่วดิน
ไปอันบรรณคำบ่
เออ งัวเราก็บ่ได้ออก อ๋ออ๋ออ๋อเจ้าหน่อยจะกินกาบถั่วดิน เออเจ้าหน่อยจะกินเอากกถั่วดินมาให้สุกินน่ะ งัวก็ห้องอยู่ในคอกค่ะ เสียมดินเริ่มกินเลยได้นี่ ลมเย็นอยู่ได้ทุกคน อยู่เฮือนน่ะอบอ้าวฮ้อน วันนี้เฮาจิ้วบ่ได้เมือเฮือน แม่ยังก็อย่าสยุมาตามแม่เฮ็ดหยังอะนะ เบิ่ง เฮ็ดได้ได อื้ออ่ะยุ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 เออ อย่าไปโยไปแดดเลยเด้อแห้งแดดได้อเจ้านะ แห้งแดดบดมือบดเว้นเด้อ ตกเด้อ โยกเขามาห่มพี่ฮัม มาฮัมมาปิดใส่แม่แม่ไว้ ปิดที่ดินใส่แม่แม่ไว้จังแล้วไว้ไว้นั่งลง นั่งลง นั่งลงเออ โอ้ ปิดที่ดินหนึ่งป้าเอาใหม่เลย ป้าป้า อ่อนป้าเด้อ ป้าป้า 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 มาบอยจิมาบอยกิบมาบอยมานั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่ง นั่งลงนี่นั่งลงนี่อึบอื้อนี่อ่ะปิดพอดีปิดปิดอ่ะปิดใส่แม่อ่ะ อันบลาปิดเด้อปิดเด้อปิดหมากมันออกเด้อปิดใส่แม่แม่เด้อบ่ได้เงินซื้อนมได้แม่เอาไปขายแล้วเอาเงินซื้อนมเด้อ ปิดใส่กันไว้ มา
มาแม่ มาแม่
เดี๋ยวพี่น้อง น้องไทก้ามาเด้อค่ะ มื้อนี้ ปิดถั่วดินซ่อยนี่เด้อทุกคน เสียนดินเริ่มกินมันจะหมดแล้ว ถั่วดินข่อยนะ พี่ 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 หามมา มาทางพี่ โยกมาทางพี่โลดนั่น ไทก้าเอ้ย เสียนดินกินหลายแฮง มันใครแต่มันเป็นดินทราย โอ้ย โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ งัวซนนะฮะเอ้ย บ่ได้ย่านงัวย่านหม้อเด้มึงน่ะ มาไว้มาพี่ น้องไทก้าบ่ได้ย่านงัว เย้ เสียนดินกินหลายอะเลียน เน่าซะ มาแม่ เอ้ย เน่า ตัวดิน ถั่วดินฮอลแลนด์มันหยาบ มันปิดยาก คือพันธุ์ซุปเปอร์ ถั่วดินใหญ่นะ พันธุ์ซุปเปอร์นะ ปิดง่าย อันนี้ปิดยาก หยาบ หยาบ มาแม่ละ เฮ้ย จะมากเน่า เสียนดินจะมากินกระเดาะแท้อันนี้นะ เสียนดินกินนะทุกคน บ่มีในเลยนี่ เสียนดินกินหลายนะ ฮะ งัวมันฮ้องได้ได้หำ มาห้องดู มาหำห้องดูฮะ งัวฮ้องได้ได้ เอาหมอ ไปงัวกินบ่ ไปงัวกินไป ไปงัวกินเด้อ หมอ มาดิ จะเอาไปใส่นะ ให้หมอบ่ บอกไปให้มันก็ยามาเล่นแม่สิฮุบไปดอกมามา แล้วเพิ่นสิฮุบไปเป็น มาเด้อ จะว่าอยากพาเอาโลกนะเสียนดินกินมัน
ยังลูกเห็นยัง
ตัวมันแก่นะเสียนดินกินก็กินได้แท้ นี่นะกินก็กินได้แท้เสียนดินนะจะเบิ่ง กินหลายหลาย เบิดเฮ้ยแฮม จะกระเจจะกระเจ เออ อี เอออย่าจกแล้วก้นแม่อ้าวจกก้นกูเลยบัดนี้ อย่า จกก้นหยังกูบ่สิตดใส่มันเบิ่ง เอามือจกก้นเอาไปดมเหม็นบ่
มันจะแก่
เอามือจกก้นแล้วก็เอาไปดมเด้อ ว่าแบบว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ ขี้ข้านฟังคนสาเสียหน้าบ่พร้อมต้องเสียใจ
แก่มันจะเจอกินเบียร์ แก่แก่ แก่แก่แก่
เออตกเนาะนี่น่ะเนาะ
ปลูกทิมไว้
มันคงปีเคยเดียวได้ตาแหละกระดกแหละ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
กูน่ะบ่จนเมื่อยยังบ่ได้ตาคู่หนึง
หญ้าก็บ่ได้เสีย บ่
ไม่บ่สำบายแท้
เออเอ้าเขาปลูกบ่ได้ใส่หญ้า
ก็เห็นน่ะแหละ
ในคะน้านะ
กูน่ะเฮ็ดไปกูแนวจะบอกทาย ดกแหละนี่น่ะมาก็ใหญ่โพ
ปลูกป้าปลูกทิมเลย
ของกูน่ะเต็กกว่านี้อีกน้อยมา
เออ
ยังเบียร์ คือไปใส่เกิบ
เกิบก็มีไม่ใช่เกิบไว้ฮะ
ใส่เกิบไว้ใส่เกิบเด้อ ไปใส่เกิบเด้อ
เสร็จแล้วให้กล้าไปให้เลย
โน่
ฮะมันนอนไปกับคนนั้นอู้ทั้งเฮือนบ่ได้หัน มันอู้ทั้งเทียงคนได้ อู้ทั้งเทียงคนได้
มันกล้วยบ่ได้ดอกอูตัวนั้นน่ะ
ฮะ
เอาคู่มาปิดทีละเฮ้ยปิดซอยกัน คู่น้อยขาวๆนะฮะนะ
มันอู้ตัวนี้ได้หัน ยายยำจะสลายไปยายยายบ่ลงบ่ลง
เอาผูกขาวนั้นมาใส่
เอา
ฮะ
ที่น่ะไปไหนน่ะที่นั่งไปยังไปทำงัวจะบ่น่ะนะ ไปคือนอนไป
ปกติเขานอนแล้วซ้ำนี่ ไปกล้าก็คือการทำพันเอานอน
ไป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 นอนไปไป นอนเนาะ ไปนอนก่อนมันจะรับไปนะไปมันจะรับเอา อุ้ยอุ้ยมีนางมามีนางมาขึ้นไปมาเลยคนจะมาจับได้หน่อยมาเลย ไปจะมาจับได้หน่อย
บอกมันว่ายันกระโปงเจ้าตามันก็รับโหลดตาบ่ได้เนี่ยเขาบอกว่า
ดกแล้วฉันเด้อดกเลยดินน่ะเบิดแล้วบ่ใส่
เขาบอกว่า ยัง
อุ้ย
ขั้นเดียว
ถ้ามันดกแท้ กูน่ะบ่จะพัฒนากูว่าเฮ็ดบ่แท้บ่เอากูเบิ่งกระดกอะไรนี่นะ
บ่ได้ใส่พี่สังก็สมควรอยู่
บ่พูดเรียกก็ใส่สีก็สี
พี่ทุกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ใส่หยังสมควรอยู่ซ้ำนี่นั่น
บ่เป็นน้ำกูกูถึงวันนะกูจิวกูลงวันเสาร์กูจักอยู่
ฮะ จักวันพี่สังเลยเนาะ <laughs> เฮ้อเอาก็เรียกว่าจักว่าเฮาก็เรียกว่ามือเดียวกัน
มึงบ่ได้ชนบ่นี่ก็ดี แม่พวกมึงแม่ใส่พวกมึงมันดกมือเดียวกัน
กระพ้นมาซกหั่นดิ
แม่พวกมึง
เลยตื่นเช้ามาแล้วเจ้าลงไปอันนี้พอดิ
กูไปถมเนาะ
เจ้าเราว่าสู้ก็บ่ไปทมแน่ คงสู้นะคะก็โคกเจ้าว่า
มึงก็ไปถมบ่
ปล่อยมันเลย
เว้ายังเสือ ภาษาอังกฤษบ่เสือ
เดี๋ยวเบิ่งนะ มียังในมือน่ะกกยาไปจับก้นกกยามาได้ใจเนาะ ก้นกกยา
ตูนที่สุด อู้ดูดู
เอ้ย มันเลยลูก
No no no.
<laughs> น่ะงามอยู่เลย คนละว่ามันอันนั้น กิน จะปาก แก่คัก เจียนดินกิน พอผ้าลกเจียนดินกินแล้ว กะว่าดกสามนี่
เป็นตะเงิดเนาะมาเป็นตะเงิดเนาะ
<laughs> โอเคละพี่น้องจะจิ้วสิได้ขอจบคลิปไว้สำนี้สักก่อนเด้อทุกคนเด้อ
บัดบ่ บัดกำมันล้างลงผมบ่อยากลกเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เจ้าจิ้วเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน
ได้ก็บ่อยากลกกับเรา
บ๊ายบายสบายดีเด้อ
ของเจ้าพอบ่ดกบ่
ของกูบ่ลกยามแหละนี่ยามแดงหันดกอยู่ยามฝนน่ะบ่ดก ยามแดงหันดก
ยามพ้นเฮาสิไปได้เคยพ่อหมกถั่วดินดกบ่เคย
จิ๋วบ่เคยพ่อกูแต่เบิ่งบายเบิ่งทำยามแรงเลยน่ะดกกะลี
เงาละหมาก เงาละหมาก
มันคะแนนมันตึงกว่าน้ำพ้นน่ะเนาะบ่ค่อยตึง
ตุก
ทำยามแรงน่ะดก
เงาละหมากแกว่าลายมึงเงากับบ่มีหมาก
เนาะกูปีเนาะจิ๋ว
เอ้ยสิมีพี่สัง
พ่อกับแม่มาได้หันได้ตาหนึ่งเดี๋ยวมาได้ให้หัน
สบายกว่า บ่เคยพ่อ